เป็นเลยวันนั้น
ครับพระอาจารย์ครับมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
โอเค
<coughs>
เออโอเค
กดเลยนะครับ
เข้าใจยัง
โอเค
เก็บยังไง
เจริญธรรมยามค่ำคืน
สาธุ
วันนี้เราอยู่กับ ลำธารเนาะมีเสียงน้ำตก มีเสียงลำธาร
ตรงนี้ตรงนี้อย่างตรงนี้อย่าง ขยับเอาให้ติดลูกต้องไว้
เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยเนาะ
ไม่ต้องได้
วันนี้ก็มาช้าหน่อย นะ พบกัน เลื่อนเวลามาสักหน่อย หาสัญญาณไม่เจอ <laughs> นะ ขยับหาสัญญาณก็จะเจอเนาะ
นี่ปัดตรงนี้เดี๋ยวขึ้นแล้ว ที่ทำมันไม่ปัด เดี๋ยวเป็น
เป็นไงไม่เจอกันหนึ่งวัน มีคำถามบ้างไหมล่ะ
นั้น เดี๋ยวขึ้นไปเลย
มีคำถามค้างบ้างไหม
เขาถามว่าจิตคืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
ฮะ
จิตครับ
จิตคืออะไร จิตก็คือ จิตคือผู้รู้ นะ หรือเรียกว่าวิญญาณขันธ์ นะจิตคือความรู้ เนาะ
อาจารย์ครับแล้วจิตทำงานยังไงครับพระอาจารย์ครับ
จิตนี่มันรู้เฉยๆ แต่มันมีอาการของจิตที่ทำให้เรา ยึดถือเอา นะมันมีทั้ง สัญญาเวทนาสังขาร นะเป็นอาการหรือเรียกว่านามธรรม นะ สัญญาก็คือความทรงจำ เพราะรู้เพราะเห็น นะ เมื่อรู้เมื่อเห็นก็เกิดสัญญา นะมี ความทรงจำจำได้หมายรู้ นะมีเวทนา เวทนาก็คือ อารมณ์นะความชอบใจความไม่ชอบใจ มีสังขารคือความคิด นะความคิดปรุงแต่ง ความคิด เรียกว่าเป็นอาการหรือเรียกว่านามของ หรือเรียกว่านามธรรม หรือเรียกว่าอาการของจิตนั่นเอง เราจะรู้จักในชื่อเจตสิก ชื่อที่เรียกอาการมัน นะ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับ น้ำทะเลกับคลื่นทะเล มันอาศัยกันที่มันเป็นคลื่นที่มันเป็นฟองขาวๆที่มันตีขึ้นมานั่นน่ะ มันก็เกิดจากน้ำนั่นเอง นะ น้ำทะเลกับคลื่นทะเล ก็คือจิตกับเจตสิกนั่นเอง นะ ผู้รู้กับอาการ นะ ผู้รู้กับอาการของมัน นะ สัญญาณโอเคเนาะ ภาพเสียงโอเค สัญญาณโอเคเนาะ
โอเคครับพระอาจารย์ครับ
ภาพเสียงโอเค พวกนี้อยู่ไหนไม่รู้พวกนี้ยังอยู่ที่นี่เลย
ครับพระอาจารย์ครับ
โอเค แต่กลับมาพักที่นี่เหรอ
ครับ
ถามไปนะ
พระอาจารย์เกิดสภาวะธรรมครั้งแรกครับ พระอาจารย์ได้สอบถามสภาวะธรรมกับครูบาอาจารย์ท่านใดครับ
สภาวะธรรมเหรอไม่มีไม่ได้ถามใคร
แล้วมันเคลียร์เองยังไงครับอาจารย์ครับ
มันจะไปไหน มันแค่ไม่สงสัยแล้วมันก็มากระจ่างในชื่อของธรรมภายหลัง ตอนที่เราเด็กๆเราจำได้อันนี้จะเรียกว่าสภาวะธรรมก็ได้นะ ตอนเด็กๆเรามีพี่ชาย ทีนี้พี่ชายก็เรียนจบไปแล้วแต่ว่าชุดนักเรียนของพี่ชายก็ยังตกทอดมาถึงเราใช่ไหม เวลาที่เราเปิดเทอม นะ สีมันไม่เหมือนชุดนักเรียนใหม่นะ เห็นชุดนักเรียนใหม่ไหมกับชุดนักเรียนเก่า เพียงแค่เห็นชุดนักเรียนเก่าเท่านั้นแหละ ใจมันก็ คลายออก นะ ชุดนักเรียนเศร้าหมอง ชุดนักเรียนเก่าของพี่ชายใส่ไปโรงเรียน นะไปเจอกัน กับชุดนักเรียนใหม่ เห็นภาพคือเห็น อารมณ์ที่มันคลายออก นะ เห็นความคล่ำคล้า ชุดนักเรียนเก่าชุดนักเรียนใหม่ จะไปถามใครล่ะ <laughs> เห็นแล้วก็อ๋อ มันคลายออก นะ หลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ไม่ได้ถามใครหรอก เราแค่ ไม่ติดอยู่ในสิ่งนั้นมันคลายออก นะ เวลาที่ธรรมะมันประจักษ์เนี่ยมันไม่ได้ถามใครหรอก นะ ไม่รู้จะไปถามใคร <laughs> มันเห็นไม่เหมือนกัน นะ ไปถามเขาเหมือนว่าเขาจะเห็นเหมือนเราอย่างนี้นะ ไม่มีใครเห็นเหมือนเราหรอกไปถามใครไม่ได้ มันต้องประจักษ์ด้วยตัวเอง ธรรมทั้งหลายเนี่ยต้องประจักษ์ด้วยตัวเอง นะ เห็นแล้วจะไปไล่ถามคนนั้นคนนี้เหรอ เมื่อท่านรู้แล้วท่านจะไปถามใครอีก <laughs> ท่านยังว่าอยู่ เมื่อรู้แล้วจะไปถามใคร เมื่อท่านรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษด้วยตนของท่านเองแล้วท่านจะไปถามใคร นะ
อาจารย์คะจะถามว่ากรณีของแบบติดโซเชียลนะคะ
ถ้ามันไม่มีอะไรให้มันเกาะมันก็ เอาเรื่องความคุ้นชินของเรานั่นแหละเครื่องคนเล่นไพ่ไหม ทะลุกลางคืนเนี่ย3 คืน4 คืน7 คืนเขาเล่นได้ เพราะเขาอาศัยเกาะอาศัยเกม อาศัยลุ้นอาศัยลุ้นแต่ถ้าให้นั่งอยู่เฉยๆ7 คืนเนี่ยนั่งไม่ได้นะ มันต้องมีเรื่องหรือต้องมีงานทำงานให้ทำไง ถ้าเราไม่อยากเนี่ยเราก็ไปเดินจงกรมอย่างเงี้ยเปลี่ยนอิริยาบถ หรือว่าทำ อย่างอื่นแทน นะไม่อยากติดโซเชียล ไม่มีความยินดีมันก็ไม่สนใจที่จะปฏิบัตินะ แต่เมื่อมันมีฉันทะมันมีความพอใจปุ๊บมันก็ขวนขวายในการปฏิบัติเหมือนกัน มันต้องมีฉันทะด้วย ทำอะไรก็ตาม ต้องมีฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา ใคร่ควรเรียนรู้ นะ
ทำไมทำสมาธิ คือใจมันไม่นิ่งอะครับอาจารย์
มันก็เป็นอย่างนั้น
แต่สมมติ ว่ากำหนดพุทโธนี่ครับ มันจะไม่นิ่งครับ
ถ้าเราไม่คุ้นชินมันก็ไม่นิ่งนะ
พยายามทำทุกวันก็ มันใจมันก็ มันไม่อยู่กับพุทโธบางทีมันก็ออกไปเสีย
เมื่อก่อนเคยมีแม่ชี ไปหาเรา พอดีเราไป พาไปกราบนมัสการครูบาอาจารย์พอดีเขานั่งอยู่ด้วยกันหลายๆองค์เขาก็เลยถามเรา แต่ว่ามีครูบาอาจารย์นั่งอยู่ด้วยไง แม่ชีถามว่า ทำยังไงจิตถึงจะนิ่ง ครูบาอาจารย์องค์นั้นก็20 กว่าพรรษาแล้วนะ ท่านนั่งอยู่ด้วยพอดี ท่านก็บอกว่า ท่านก็ไม่นิ่ง แล้วมันก็มีคนขับรถที่เป็นผู้ชายนั่งอยู่ข้างๆเรา <laughs> ก็คิดในใจ คิดว่า อะไรวะบวชมาตั้ง20 พรรษา ยังไม่นิ่งอีกเหรอ <laughs> เขาก็เลยมาถามเรา คือยังไงคือหมายความว่ายังไงอย่างนี้นะ เราว่าอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น นะ ที่ท่านพูดความจริงของมัน คือมันไม่นิ่งเราก็เรียนรู้มัน คือแม้แต่พระเองก็ต้องเรียนรู้กับมัน เรียนรู้กับความเป็นอยู่กับมัน คือไม่นิ่งนะคือปกติ นะ แต่เราเรียนรู้ในการขวนขวายที่จะอยู่กับลมอยู่อย่างสม่ำเสมอให้ได้นั่นเอง นะขวนขวายที่จะอยู่กับลมความรู้สึกตัว นะ อย่างที่บอกมันต้องมีอะไรจับ ต้องมีนึกให้
ไม่ได้ถาม
คือในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะ จะมีอาการที่ เมื่อรู้สึกว่ามีเรื่องที่น่ายินดี หรือว่ามีเรื่องที่เหนือธรรมชาติ หรือว่ามีเรื่องที่เป็นกุศลเนี่ย เราจะมีอาการขนลุกตลอด แบบบางครั้งก็ขนลุกที่แขนบางครั้งก็ขนลุกทั้งตัว มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ จนบางครั้งเนี่ย คนเอ๊ะเวอร์ค่ะว่าอะไรแบบพอมีเรื่องอะไรมันทำไมถึงต้องขนลุกขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะทราบว่ามัน
ตัวนี้เป็นปิติ นะเป็นปิติก็คือใจที่จะเกิดปิติได้คือใจที่ไม่มีเรื่องกังวล
อืม
นะใจที่มันพร้อมในการเรียนรู้ เวลาเจอเหตุการณ์ อะไรมัน ขนลุกขนพอง บางทีก็น้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้ม เรียกว่าอาการของปิติปิติคือความอิ่มใจ ใจที่มันไม่มีเครื่องกังวล ใจที่มันอยู่สบายๆ ของมัน แล้วเกิดเห็นเรื่องของทานเรื่องของความเสียสละ เห็นแล้วมันปลื้มเห็นคนที่เสียสละแล้วมันปลื้มตื้นตันขึ้นมา เห็นครูบาอาจารย์มันปลื้มอย่างเงี้ยมันตื้นตันขึ้นมาเรียกว่ามันเป็นปิติ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์เห็นธรรม ทั้งสองฝั่งตอนไหนครับ
เห็นธรรมทั้งสองฝั่งเหรอ เห็นธรรมทั้งสองฝั่งตอนที่ไปทำงาน นะอยู่ที่หัวหิน นะมีหัวหน้า ชื่อพี่ก้อยพี่ก้อยนี่เป็นผู้ชายนะ พี่ก้อยแกเป็น น่าจะเป็นคนพังงานี่แหละ นะ นามสกุลแกนามสกุลพึ่งเจาะ นะพี่ก้อยชื่อนพพรพึ่งเจาะ ตอนนั้น เรามองเห็นโลก ฝั่งเดียวคือเห็นแต่คนที่เอาตัวรอด มองไปในที่ทำงาน มีแต่คนเอาตัวรอดมีแต่คนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลย มองคนก็มองด้วยความเพ่งโทษ พี่ก้อยก็เลยสอนว่าทุกคนล้วนแล้วแต่ มีข้อดีและข้อเสียทั้งนั้น มีสองฝั่งมีสองด้าน เราเองก็ไม่ต่างกัน แต่ถ้าเราจะมองแค่โทษของเขาเราก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เลย เราต้องเรียนรู้ทั้งสองฝั่ง ให้ถือเอาคุณมาสอนตนเอง อะไรที่เป็นโทษก็เว้นไว้ท่านว่าอย่างนี้ เริ่มเห็นตั้งแต่ตอนนั้น อ๋อคนเรามีบวกกับลบในตัวเอง นะ ก่อนบวชนะ
พระอาจารย์ครับ การที่เข้าใจผู้อื่นเป็นการปฏิบัติธรรมไหมครับพระอาจารย์
เข้าใจผู้อื่นเป็น ถ้าเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจ ความเห็นอกเห็นใจมันจะเรียนรู้ ในมิติของการเบียดเบี